ก็จะ ทำลายพวกระบบประสาท ส่วนกลางได้นะครับถ้าสูดดมเวลานานๆนะครับถ้าในขั้นของรุนแรงมากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เกิด การกลายพันธุ์นะครับของพันธุกรรมได้ สารเคมีรั่วไหลนะครับในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็มีการส่งกลิ่นนะฮะ ไปในระยะทางหลายกิโลเมตรนะครับตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือที่ศาลายาก็ได้กลิ่นด้วยนะครับ นักข่าวโทรมาสอบถามอาจารย์อ๊อดเบื้องต้นนะครับเราเช็ค กันทั้งหมดเนี่ยนะครับพบว่า ออกมาจากโรงงานแห่งหนึ่งนะครับที่ บอกว่าเป็นกลุ่มสารอะโรมาติกเบนซีนนะครับซึ่งก็จะมีชื่อทางการค้าเป็น Hot Oil Dowterm ดี ที วัน อะไรพวกนี้นะครับก็จะ ทำลายพวกระบบประสาท ส่วนกลางได้นะครับถ้าสูดดมเวลานานๆนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจอย่างรุนแรงจะรู้สึกแสบนะครับจมูกนะครับตัวนี้ก็ ถ้าสะสมนะฮะสะสมเยอะๆเนี่ยก็เป็นอันตรายได้นะครับความรุนแรงของการได้รับสารตัวนี้ถ้าในขั้นของรุนแรงมากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เกิด การกลายพันธุ์นะครับของพันธุกรรมได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับถ้ามีไอระเหยนะฮะออกมาก็ให้ออกจากรัศมีนะฮะให้ไกลที่สุดหน้ากากสองชั้นนะครับหรือถ้าไปไปไหนไม่ได้นะครับก็ปิดประตูนะฮะให้แน่นหนานะครับพยายามอย่าให้กลิ่นตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการวิงเวียนแล้วก็หมดสติได้นะครับใครที่เกิดอาการแพ้หรืออะไรเนี่ยก็ให้ไปพบแพทย์นะครับโดยด่วนนะครับ สำหรับโรงงานนะฮะเท่าที่ทราบก็มีการปิด รอยรั่วนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า กลิ่นที่สารเคมีที่หลุดออกไปนี่ก็ยังส่งกลิ่นเป็นระยะทางตรงนี้ก็ต้องมาเช็คที่ทางลมนิดนึงถ้าเราดูจากนครชัยศรีมาที่ ตรงสามพรานแล้วก็ ไล่มานะครับจนถึงศาลายาเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า จะมาจาก ทิศใต้ขึ้นเหนือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคนที่อยู่ ในโซน นครชัยศรีนะฮะก็ให้ลงไปทาง ราชบุรีเนี่ยจะปลอดภัยนะครับคือถ้าออกจากพื้นที่ให้ไกลรัศมีนะครับนะในกรุงเทพมหานครก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับตัวนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการ ระงับเหตุแล้วก็เตือนประชาชนนะครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม